มีอาหารเมนูเด็ดๆมาเสิร์ฟอีกแล้วจ้า มาบ้านพี่ Sribal ก็ต้องมีเมนูง่ายๆทำง่ายๆกินให้ไวกินแล้วอร่อยด้วยนะคะ ใครที่มาบ้านพี่ Sribal แล้วจะไม่ผิดหวัง กับเมนูที่ง่ายๆง่ายมากค่ะโดยเฉพาะวันนี้ เป็นเมนู ยำขนมจีนใส่มะม่วงนะคะพี่ๆเพื่อนๆยำยังไงให้อร่อยใครๆก็ยำได้แต่ยำให้อร่อยนี่สิ เดี๋ยวเรามาชมเรามาดูกันนะคะวัตถุดิบก็ง่ายๆ หาง่ายๆทำง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆเป็นเมนูบ้านๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ก่อนจะมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ Sribal ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะวันนี้ Hello my friend วันนี้พี่ Sribal จะพาเข้าครัวอีกแล้วค่ะมาทำเมนูกันง่ายๆเลยนะคะ เมนูยำขนมจีนใส่มะม่วงค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ยำง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยวัตถุดิบก็มีไม่มากนะคะ นี่ค่ะมีมะม่วง แล้วก็มีหอมแดงมีพริกจินดาแดง แล้วก็เครื่องปรุงก็มีไม่มากนะคะมีน้ำตาล มีน้ำปลา แล้วก็มีผงชูรสแล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ ได้เวลาแล้วเราก็มาสับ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 มะม่วงสับสับเชาะเชาะสับสับเชาะเชาะนะคะให้ได้เส้นกำลังดีกำลังกินเลยค่ะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่ Sribal ก็จะมาหั่นนะคะนี่ทำการหั่นค่ะหั่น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 นะคะ หั่นหัวหอมนะคะพี่ๆเพื่อนๆพี่ Sribal ใช้หอมแดงนะคะหั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้แล้วแต่ความถนัดของทุกคนนะคะทุกท่านนะคะแต่ต้องหั่นแน่นอนนะคะ แล้วก็หั่นพริกต่อเลยนะคะพี่ Sribal ใช้พริกจินดาแดงหั่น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 บางคนก็ตำเอานะคะแต่พี่ Sribal จะหั่นค่ะ นี่ค่ะเราหั่นพริกจินดาแดงเสร็จแล้วพี่ Sribal ก็ฝานมะนาวนะคะพี่ Sribal ใช้มะนาว2 ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ มะนาวแป้นนี่ค่ะเครื่องปรุงวัตถุดิบเราพร้อมแล้วนะคะมีพริกจินดาแดงมีหอมแดงมีมะนาวแล้วก็มีผงชูรส มีน้ำตาลมะพร้าวนะคะแล้วก็มีน้ำปลาค่ะง่ายๆกันเลยนะคะพระเอกของงานของเราก็คือขนมจีนหรือขนมเส้นนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็มีมะม่วงสับนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกอย่างพร้อมแล้วเทน้ำปลาลงไปพี่ Sribal ใส่น้ำปลา3 ช้อนโต๊ะนะคะพี่เพื่อนๆบีบมะนาว2 ลูกที่เราเตรียมไว้นะคะมะนาวแป้นค่ะน้ำดีมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆใส่หมด2 ลูกเลย นี่ค่ะ พอใส่มะนาวเสร็จแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะเอาเครื่องปรุงลงไปค่ะเอา พริกจินดาแดงที่เราซอยนะคะแล้วก็หอมแดงนะคะใส่ลงไปก่อนค่ะตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะพี่ๆเพื่อนๆคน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 ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวยังเป็นก้อนอยู่เลยแล้วก็บี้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 ให้แตกนะคะคนให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายนะคะ ตอนนี้น้ำยำของเราก็มีสามรสแล้วนะคะหวานน้ำตาลเปรี้ยวมะนาวแล้วก็เค็มจากน้ำปลานะคะพี่ๆเพื่อนๆใส่ผงชูรสไป การยำของเรานะคะใครๆก็ยำได้แต่ยำให้อร่อยนี่ต้องทำแบบไหนนะคะต้องมาดูพี่Sribalเลยนะคะ นี่ค่ะใส่ขนมจีนลงไป ขนมจีนของเราก็ยุ่ยยุยยุยยุยนะคะไม่ต้องใส่เป็นจับนะคะพี่ๆเพื่อนๆเวลาเราคนแล้วเขาจะได้ดูดซึมน้ำยำไป ง่ายๆนะคะการรับประทานก็จะอร่อยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ใส่เส้นมะม่วงลงไปเลยนะคะอุ๊ยเราเรียกเส้นมะม่วงเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะความหอมเริ่มบังเกิดแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่คือยำมะม่วงของเรานะคะ เคล็ดลับสูตรเด็ดของเรายังไม่มานะคะคนไปเรื่อยๆคนคนคนให้เข้าที่ให้ ขนมจีนซึม น้ำยำของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีพระเอกของงานอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ค่ะนี่ใส่พริกป่นลงไปไม่เผ็ดเลยค่ะเติมพริกป่นลงไป เดี๋ยวพระเอกของงานของเรายังไม่มานะคะมาหรือยัง นั่นนะมาแล้วค่ะ น้ำปลาร้าหอมๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆน้ำปลาร้าที่ต้มแล้วนะคะ จะหอมนะคะพอเราใส่กับยำพี่Sribalทำวันนี้เป็นยำพื้นบ้านแบบอีสานนะคะแบบเหนือแบบอีสานทำกันแบบนี้เลยค่ะยำเสร็จแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วค่ะคนยำก็หิวค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะจัดจานแบบสวยงามเตรียมเสิร์ฟกันแล้วหอมมากเลยนะคะยำวันนี้ของเราก็ได้เสร็จสิ้นกระบวนการลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราเตรียมเสิร์ฟ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่Sribalด้วยนะคะถ้าชอบเมนูนี้นะคะยำขนมจีนของเรานะคะใส่มะม่วงค่ะพี่ๆเพื่อนๆมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ นี่ค่ะพร้อมเสิร์ฟบนโต๊ะกันแล้วพร้อมรับประทานกันแล้ว หอมมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆคนทำก็หิวนะคะถ้าเมนูนี้มีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมทำตามพี่Sribalด้วยนะคะใครที่หิวยำมะม่วงทำสูตรนี้กันเลยนะคะ สำหรับส่วนผสมเครื่องปรุงนะคะใครที่ดูไม่ทันนะคะไปดูใต้คลิปกันได้เลยนะคะพี่Sribalจะเม้นไว้ใต้คลิปให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ รับประทานอาหารให้อร่อยนะคะต้องจากลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ